เรียกว่าเป็นพรหมลิขิตเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิง ที่เพิ่งเปิดตัวหวานมาก นั่นก็คือคู่ของพี่ไก่ วรายุฑกับแฟนหนุ่มชาวเกาหลี คิมยูมิน ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกรายการแฉเล่าเส้นทางความรักให้ฟังด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือพี่ไก่ชอบไปนั่งที่ร้านกาแฟฮงแด ไปนั่งดูวิว อยู่ๆยูมินก็มานั่งอยู่ใกล้ๆโต๊ะพี่ไก่พอดี พี่ไก่ก็เลยให้เพื่อนแกล้งไปหลอกว่าเพิ่งมาเกาหลีเป็นครั้งแรก อยากให้ยูมินเป็นไกด์ให้ เพราะความชื่นชอบยูมินอยู่แล้ว ซึ่งยูมินก็ยอมเป็นไกด์ให้ ยูมินเองยอมรับว่ารู้อยู่แล้วว่าโดนอำ แต่ด้วยความที่ชื่นชอบคนไทยอยู่แล้ว และอยากเป็นคนเกาหลีที่ใจดี เลยยอมที่จะเป็นไกด์พาเที่ยว หลังจากนั้นก็เลยแลกเบอร์แลกไลน์กัน แล้วก็ได้คุยกับพี่ไก่ผ่านไลน์หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ และเมื่อพิธีกรถามถึงสถานะ ยูมินก็บอกว่าพี่ไก่คือแฟน ที่เปิดใจคุยเพราะว่าเขาเป็นนายแบบที่เครียดเรื่องงานมากๆ แต่ได้คุยกับพี่ไก่แล้วรู้สึกสบายใจ บอกเลยค่ะว่าเป็นความรักที่หวานมากๆ และที่สำคัญยูมินหล่องานดีมากๆเลยล่ะค่ะ